นะคะ มีฝรั่งมานะคะ เอฟ ซี โอ้เราก็รู้จักเนาะ
ไปส่งป้าแตนก่อน
ไปไปไป
ได้
เราก็ไปหาส่องเขาสักก่อนเราจังมาถอน ฝั่งนี้เขาทำอะไรกันนะคะเราก็มา ส่องบ้างเนาะ ป้าแตนทำอะไรกับ โอ้
อืม
ปลาน้ำตก
ล้มก็เอาขึ้นอย่างนี้หน่อย
ค่ะ
ให้มันล้ม ช่วยกันดู
ต้นหมาก หมากหมาก ต้นหมาก ต้นหมากดอกมันก็ดีกิน ดอกหมาก
แสงเงินแสงทอง
ต้นเทียน ไหนโอ้มี เอฟ ซี มาอีกแล้วค่ะ เอฟ ซี มาเยอะนะคะวันนี้
ดูต้นไม้นะคะว่าต้นไม้อันไหนมันไม่ดีก็
โอ้ ป้าก็มาเดินดูนะ
ปรับปรุงใหม่นะคะ
อุ้ย
นี่มีอันนี้แล้ว
มาแล้วมาแล้วเนาะ วันนี้มีน้ำพุอีกแล้ว
โอ้
นี่นะคะ
สวยน้ำพุนะคะอ่านี่นะคะพระแม่คงคานะคะ
แล้วก็ องค์พระแม่อะไรนะ
พระแม่คงคา
เว้ยพระแม่ธรณี
เออพระแม่ธรณีพระแม่คงคาค่ะ
อืม แม่
แม่ธรณี
พระแม่
ธรณี
โบยผม
ธรณี อืม
โอ
แม่ธรณี
แม่
้
โบยผม
ธรณี
แม่ธรณีโปรยผม
งามเถอะเนาะเจ้า
งามงาม
งามอีหลีอีหลอ
งามเหลือเกินเนาะ
อืม
น้อยน้อยแล้วก็งามงาม
พระแม่ธรณีพระแม่คงคา
อื
ธรณีโบยผม
ม วันนี้มี น้ำแล้วนะคะ
โอ้โหนี่
ต่อเนื่องต่อเนื่อง
โอ้วันนี้มี เอฟ ซี มาเยอะ
เยอะมาก
อ่า นี่ค่ะ
เอฟ ซี มาเยอะเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันหยุด
นี่ก็คือ
เสา
เนาะ
ที่เพิ่มมาอีกแล้วนะคะ
วันหยุดก็เลยเอฟ ซี มาเยอะ
จากน้ำตกนะคะนี่ค่ะน้ำตกสวยงามมากเลย
อุ้ยพอบังเถอะเนาะ
<laughs>
นะคะนี่ค่ะ
อยู่มาก็เนี่ยโดนคำสั่งย้ายด่วนเลยเนี่ย
ยัง
อืม
โอนนั่นยังไม่ได้เก็บ มีมัดทูบอันนั้นร้อยพวงมาลัยอันนี้จะมาซักแบบนี้แหละใส่ตะกร้า
นะ แม่ธรณีก็เนาะโอ
อันนี้นะคะนี่ค่ะ
เออ้แล้วป้าบอกไม่ให้ทำตรงนี้
สวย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 แท้
ย้ายไปอยู่ตรงนู้น
ย้ายเตรียมย้ายอีกแล้วบ่
ยังย้ายอีกแล้ว
อื
อ่าใจหอม
ม
เดี๋ยวไปในครัวก่อนพี่หอมไหม
โดน สั่งย้ายนะคะ
งานนี้มีย้ายอีกแล้ว
ย้ายอีกแล้วย้ายอีกแล้วคำสั่งสายฟ้าฟาด
อะไรเนาะคุณหนิงได้อะไรมา อื
<laughs>
ม
คุณป้ามาสั่งย้ายด่วน
อืม
อืมมีอะไรมาอีกคะไปไปไป
มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โห
คนสวนก็ไปดูเขาบ้าง เดี๋ยวเราก็
ดูเอาป้ายมาอีกแล้วป้ายคำไหว้
โอ้ป้ายป้าย ป้ายอะไรเนาะ
เอฟ ซีก็มาเยอะ
อืม
ไปดูไปดูค่ะมีป้ายอะไรหนอ โอ้ มันลมลมลม
มันจะลังเลย
มาแล้วมาแล้ว
ยกหันกระตบจักหน่อยเฮาหันทางนี้ไปทางพุ่นมันแดด
แม่นค่ะ
เออ เพิ่นหันบ่ถูกทาง
นี่นะคะ ไปหัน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  เตรียมย้าย เตรียมย้าย ไป ต้นไม้คือมีกล้วยหลาย หมู่ข่อยสองคนเจ้าผู้เดียว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเด้อ เอาเอาหมากไม้ก็ล้นแล้วบัดนี้
โอ้ยมักเกี้ยงโลน
ไป เดี๋ยว เดี๋ยวมาฆ่าอย่าง คือบ่ขึ้น มาฆ่าสายบอก
เอาแม่นมันเบิดแห้งบ่แม่ถิน
มาฆ่า
เสื้อใส่ผู้ดำแล้วบัด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เสื้อดำแล้วบัด
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเด้อ
อันนี้มันข้ามอันนี้ไหน ข้ามอันนี้บอก
พอพอพอถึงป้ายบ่ เดินมาเดินมา
แม่น่ะแหละหลังข้ามันเออ
เออ เอ๋ย
สายมันมันเก่งแท้
เอ๋ย
เล็กพี่กินหมูตัวนี้ ได้บ่หรือเอาอีก
พอแล้ว
ดีงามบ่
เออหอมตัวบัดนี้
โอ้ยกล้วยก็สิหล่น
โอ้แหวนน้องจนเบี้ยว
แล้วแม่น่ะแหล้ว
เรียบร้อยค่ะ เอฟ ซี หมุนแป๊บเดียวเองนะคะ
ก็มันก็ล่มแล้ว มันก็จะล่มเนาะ
อืม
นี่นะคะ
ว่าหันมันห่อนมาหันไปทางคนก็ห่อนเนาะคนหันบ่ถูกทางนะ
แมน โอ้ นี่นะคะ
ย้ายนะคะ
เอฟ ซี มาเยอะ วันนี้วันพระ วันนี้วันวันเสาร์อาทิตย์เนาะก็เลยมี เอฟ ซี มากราบไหว้ขอพรนะคะ อืมป้าแตนก็
ไม่ได้ไลฟ์สดอยู่บ่ได้โทรศัพท์มาอยู่บ่ ไลฟ์ไลฟ์สดด้วย
นี่มาอยู่ฝั่งนี้มันก็จะมีร่มแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ องค์ปู่ปาริจิตนาคราช ฝั่งนี้มีร่มมี นี่นะคะ ป้าแตนก็ ไม่รู้มีอะไรมาเยอะเลยเนาะ ฝั่งด้านหน้านี่เขาจะมาเย็บ พวงมาลัยจะมาอยู่ฝั่งนี้กันแล้วนะคะ ก็อยู่ติดกับถนนเนาะก็มองไปก็เห็นนะคะ ผู้คนเดินผ่านไปผ่านมา ข้าวของมาเยอะแล้วนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากๆนะคะ ฟังดนตรีแล้วก็แลองค์ปู่ สวยๆงามๆ ป้าแตนก็ มามาดูป้าแตนฝั่งนี้นะคะ
ดูแลลูกหลานด้วยนะคะ
เอาพระคาถามานะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ